สวัสดีค่ะ
ครับ
ช่องคิดสนุกมาแล้ว วันนี้ค่ะเราก็จะมาทำอะไรกันคะพี่ตัน ทำอะไรกันคะแม่
คือกลับมา
เราจะมาเล่นเกม
ไปเลย
เราจะมาทายอันดับอย่างเช่น คนชอบกินอะไรมากที่สุดอันดับที่หนึ่งกับอันดับที่สองอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนนี้เราก็จะมีนี่นะคะ
อะไรวะ
ดึงไปเลยค่ะดึงไปเลย
อันนี้ก็จะเป็นเฉาก๊วยนะคะ เหมือนกันทั้งสองอัน แล้วแม่จะใส่ บางทีก็เป็นเกลืออะไรแบบนี้เราไม่รู้นะคะ เราไปอยู่ในห้องนั้นแล้วแม่ก็เรียกมา
เราจะใส่อะไรโดยที่เด็กๆไม่รู้นะคะ คือถ้า
ไม่รู้จริงๆเลยนะ
เอางี้เดี๋ยวบอกกติกาก่อนว่า ถ้าคนไหนนะคะตอบถูก
ตอบคำถามถูก
สามารถที่จะ
เลือกได้
บอกว่า ใช่ สามารถที่จะเลือกว่าจะเอาตรงหน้าตัวเองให้กับคู่แข่งขันหรือว่าจะเลือกอันนี้ แต่ถ้าตอบผิด ต้อง กินอันนั้นเลยไม่มีสิทธิ์ไม่มี
พี่
ข้อกำหนดไม่มีตัวช่วยไม่มีอะไรแบบเนี้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวก่อนอันดับแรกแม่จะให้เลือกก่อนว่า แอร์เอาอันไหนพี่ตันเอาอันไหน เลือกแล้วก็สลับจานกันเลยค่ะ
เอาตรงหน้านี่แหละตรงหน้า
ใครจะเอาอันไหน
ไม่ใช่
อันนี้แหละ
สรุปว่าเอาอันนี้นะแล้วคนนี้แม่จะตั้งคำถามนะ เดี๋ยวสักครู่แม่เลือกคำถามก่อน คำถามแรกนะคะจะถามว่า สองอันดับแรกที่ชาวต่างชาติ ไม่ใช่สองอันดับอาหารไทยที่ชาวต่างชาติชื่นชอบมากที่สุด มีหนึ่ง
ส้มตำ
แกงเขียวหวานไก่ สองผัดไทย สามต้มข่าไก่
มีอีกเหรอ
สี่ต้มยำกุ้งมีสี่ตัวเลือกให้เลือกว่าอะไรที่ ชาวต่างชาติชอบมากที่สุดอันดับที่หนึ่ง
สี่
พี่ตันเดี๋ยวพี่ตันตอบว่าต้มยำกุ้งอันดับสี่แอร์ตอบว่า
นุ ผัดไทย
ผัดไทยใช่ไหมคะเฮ้ยมีผัดไทยไหม
มี
มีผัดไทยใช่ไหมคะ ผลโหวตจัดอันดับปรากฏว่า อาหารที่ชาวต่างชาติชื่นชอบมากที่สุดนั่นก็คือ
ก็ พี่ตันนะคะ
แทนแทนแท นอะไรพี่ตัน
รู้แล้ว
นั่นก็คืออันดับที่หนึ่งคือ อันดับที่หนึ่งคือ
จำไม่ได้
อันดับที่หนึ่งคือ
คืออะไรล่ะ
แต่
ผัดไทยค่ะ เอตอบ
ยังไงวะ
อันดับแรกนะคะที่อาหารไทยที่ชาวต่างชาติชื่นชอบก็จะมี1ผัดไทย
ผัดไทยมันไม่เผ็ดค่ะ
2 แกงเขียวหวาน3ต้มข่าไก่
มันเป็น
4 ต้มยำกุ้งอันสุดท้ายเลย
มัน อันที่หนึ่งอ่ะมันแห้งแห้ง
อ้าว ถือว่า เอได้รางวัล1ตัวช่วย
ก็หนูเคยไปถาม teacher นะ
เอจะเลือกอันอยู่ตรงหน้าให้เอหรือว่าให้พี่ตันหรือว่าเอจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน มีสิทธิ์ได้หนึ่ง จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
เอาอันนี้
ไม่เปลี่ยนนะคะเริ่มเปิดแล้วก็เริ่มชิมนะคะเปิดก่อนนะคะเปิดก่อนนะคะ
โอ้กูโดน
นี่คือเฉาก๊วยของเรานะคะ
ทำไมหนาวสูงจัง
และทุกคนตักหนึ่งช้อนชิมค่ะ
ก็กูโดน
ดมได้ไหม
ไม่ค่ะต้องกินเอาเนื้อด้วยค่ะ
กูโดนแน่เลย
เอากินพร้อมกันนะคะ
โอ้
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวก่อนเลย
เดี๋ยวก่อนบอกก่อนว่าครั้งต่อไปต้องกินนะห้ามคายนะ
ไอ้เหี้ยมันฟ้าเต็มเลยได้กินอยู่ตั้งนาน
แสดงว่าของเอ
ใครเอาเงินในแอปเปลี่ยนอยู่ได้กินอยู่
ไม่โดนเอกินเฉยเลย
อร่อย
เดี๋ยวเราจะมา
เกือบอ้วกไอ้เหี้ย
หนูคิดว่าอันแรกอ่ะแม่ต้องให้หนูเพราะแม่รักหนู
คำถามข้อที่2ถามว่า
เสียมันอยู่เลยวะ
ประเทศที่คนจีนเกลียดมากที่สุดคือประเทศอะไร
อ๋อ
มี3ตัวเลือกให้เลือกนะคะนั่นก็คือ 1. ญี่ปุ่น 2. อินโดนีเซีย 3. เกาหลี
สอง
เกาหลี
อินโดนีเซีย
แอร์อะไรนะ
อินโดนีเซีย
ตัน
เกาหลี
พี่ตันเกาหลีนะคะคำตอบของเรานั่นก็คือ
พี่ตาล ก็ไม่บอก
ตื่นตื่นตื่
ตอนไหน
น
พี่ตาล
อะไรพี่ตัน
ไม่ใช่
ก็ไม่
อันดับที่1คือประเทศที่คนจีนเกลียดมากที่สุดคือเกาหลีค่ะ
ไม่มีใครตอบถูก
40.1% นะคะ
พี่ตาลตอบถูก
พี่ตันได้ตอบถูกคนอินโดนีเซีย 18.8% ส่วนญี่ปุ่นอันดับ2คือ
ต้องวัดดวง
30.2% ประเทศที่คนจีนเกลียดนะคะเอาพี่ตันมีสิทธิ์ตัวช่วยหนึ่งตัวช่วยว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
วัดดวงเลยเอานี่เลยจบลูกเลยต้องวัดดวงเลยแหละช้อนไว้
ช้อนเฮ้ยอันนี้ช้อน
เฮ้ย ทำไมน้ำมันหลากยาวกว่าเขาวะชิบหายเลยกู
เอาช้อนอันนี้ พ่อนี่ช้อนหนูนะนี่ช้อนหนู
เฮียน้ำเปื้อนเยอะ กูโดนไหมเนี่ย โอ้โหเฮียแล้วช่องขึ้นมา
ทำไมน้ำมันเป็นแบบนี้นะ
กูโดน
ไม่เกี่ยว
เปิดเลยค่ะเปิดดูก่อนว่าเป็นอะไร
อุ้ย
เรียบร้อยรู้เลย
ลอดช่องไทยนะคะ
หนูรู้เลยอ่ะ
กินเลยค่ะ
อยากจะบอก
ดมได้ไหม
ฮะไม่ได้
โคตรอร่อย
เอกินเลยค่ะ ทำไม มันเป็นยังไง เอ้า เอาเอ มันเป็นยังไง ฮะมันเป็นรสชาติอะไร
ยังโดนน้ำปลายังไม่เห็นไปเลยเลย
ฮะ มันเป็นรสชาติอะไรรสช่องไทยรสชาติอะไร
ปวดหัว
มันเป็นรสชาติอะไร
ปวดหัว
มันเป็นรสชาติอะไร
ปวดหัว
เอาไม่ถามมันเป็นรสชาติอะไร
อะไร
เปรี้ยว
เปรี้ยวใส่มะนาวนะคะ
มะนาวดีวะ
สรุปก็คือ เสมอ1-1นะคะ A ได้1พี่ตันแล้วก็ได้1อ่ะเรามาเจอกับคำถามข้อที่3กันค่ะ
กินหน่อย
ดูจากลักษณะแล้ว
สำหรับข้อที่3ของเรานะคะเกี่ยวกับประเทศจีนอีกแล้ว ประเทศที่คนจีนชอบมากที่สุดมี3อันดับก็คือ 1. ญี่ปุ่น 2.
เปรี้ยว
รัสเซีย 3. ปากีสถาน
รัสเซีย
ปากีสถาน
อะไรนะ
ปากีสถาน
พี่ตาลปากีสถานเอรัสเซีย
รัสเซีย
คนที่ตอบถูกก็คือ ประเทศที่คนจีนชอบมากที่สุดอันดับที่1คือปากีสถาน 28% รัสเซีย 15.1 ญี่ปุ่น 10.2 นะคะ
ก็ได้นี่
พี่ตัน ได้ตัวช่วย1ตัวช่วยจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
เดี๋ยวตอนนั้น ก็ต้องอ๋ออันนี้แหละอันนี้แหละน้ำ
พี่ตันเอาอันนี้
อันแรกกัน
เอเอาอันนี้นะคะเปิดเลยค่ะเป็นเมนูอะไรของเรา
เฮ้ย
ข้าวโพดชิมพร้อมกันนะคะขอ
ทำไมหนามมันมีทำไมหนามมันมี
ร้อง ชิมพร้อมกันนะคะตักไว้ก่อนนะคะ
โอ้โห
1 2 3
อร่อย
น้ำตาลไหมวะ
น้ำ อันนี้
ห้ามคายนะคะ
อันนี้
น้ำตาล
มะนาวเหรอ
น้ำตาล
มันเป็นยังไง
กินได้ หวานขึ้นยี่
อ้าวไม่หวานมากนี่ใส่ตั้งเยอะ ฮะ
อร่อย
หวานไหม
หวานเลยกินได้
แต่ว่ามันกินได้ใช่ไหมใส่ไปตั้งเยอะด้วยล่ะ
ก็รู้น้ำตาลตัวอายุน้ำมันเยอะ
อืมตรงเนี้ย นะ
<laughs> สรุปคะแนนคือ A ได้2พี่ตันได้1นะคะ เรามาดูข้อต่อไปกันค่ะข้อที่4ค่ะ
ได้ค่ะ
2อันดับแรกน้ำอัดลม2อันดับน้ำอัดลมที่คนไทยชอบทานนะคะ มี 1 เอสโคล่า 2
แฟนต้า
สไปซ์
สาม
3 โค้ก
แฟนต้า
โค้ก 4เป๊ปซี่โค้ก เอาซ้ำกันไม่ได้ค่ะ เอเลือกเอาพี่ตันเลือกอะไร
โค้กดิ
พี่ตันเลือกโค้กก่อนเอเลือก
เอาเป๊ปซี่ก็ได้
เป๊ปซี่นะคะ
ไม่แน่เลย
คำตอบนะคะ2อันดับแรกน้ำอัดลมที่คนไทยชอบทานมากที่สุดก็คือ เป๊ปซี่ถูกต้องค่ะ
โค้กไม่อร่อย
เอไม่เอาค่ะ ห้ามนะคะ
อ้าวเปิดได้เลยอ่ะลืมอ่ะ
เอมีหนึ่งตัวช่วย
เอาอันนี้ของตัวเอง
พี่ตันเอานี้นะคะ เปิดค่ะอย่าเพิ่งกินนะคะเปิดก่อน แล้วก็ตักใส่ช้อนพอบอกว่ากินค่อยกินนะคะอย่าเพิ่งนะคะ
กูโดนแน่เลยเหี้ยเลย
ตักใส่ช้อนก่อนค่ะ
ทำไมของพี่ตามันเข้มอ่ะ
หนึ่งสองสามใส่ปากพร้อมกันค่ะ
เหี้ยน้ำปลาแก
ข้อสุดท้ายข้อที่5นะคะคำถามก็คือ2อันดับแรก สัตว์ประหลาดที่น่ากลัวที่สุดในโลก
หนูขอตอบก่อน
อันดับที่1ได้แก่
สิงโต
จระเข้ยักษ์ อันดับที่2ปลาหมึกยักษ์
ปลาหมึก
อันดับที่3แมงป่องจักรพรรดิ อันดับที่4ค้างคาวดูดเลือด ใครจะตอบก่อนคะ
หนู จระเข้ค่ะ
จระเข้ยักษ์พี่ตัน
อะไรดีวะเขียนทั้งอย่างไปเลย
มีจระเข้ยักษ์ปลาหมึกยักษ์ค้างคาวดูดเลือดแล้วก็แมงป่องจักรพรรดิ
อ๋อ ค้างคาวดูดเลือดกันเลย
ค้างคาวดูดเลือดนะคะคนที่ตอบถูกและมีสิทธิ์ได้ตัวช่วยนั่นก็คือ
เขียนทั้งอย่าง
เอถูกต้องค่ะจระเข้ยักษ์อันดับที่1นะคะอันดับที่2เป็นปลาหมึกยักษ์ เอาแอร์มีสิทธิ์เลือกเอาไหนคะ
เอาอันนี้ค่ะ
เอานี้ค่ะหมุนค่ะอย่าเพิ่งเปิดนะคะ เปิดดูค่ะว่าเป็นเมนูอะไรขนมหวานอะไร
นี่ค่ะขนม
ขนมหวานนั่นก็คือซาลิมของเรานะคะอย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่ง
หนูชอบกินนะหนูชอบกินซาลิ
เอาตักค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเส้น
ว่าโดนอีกแน่เลยกู
ตักค่ะแล้วก็กินใส่ปากเลยค่ะ กินด้วยตัน
อ๋อ อร่อยไหม
ไม่ลอย
เป็นยังไงบอกที่รสชาติเป็นไง
เค็ม
เค็ม เพราะแม่ใส่เกลือนะคะ
ว่าแล้วมันต้องอยู่ด้านหน้าที่เลือกนั่นนะได้ก็ตอบไม่ได้เฮ้ย
ลี่เลอะลี่เลอะอะไรอะเรากินได้ไหมอะ
หนูจะบอกอาจารย์อาจารย์บอกว่าต่อไปต้องพี่อาจารย์ต้องเลือกอันหน้าเพราะว่า หนูอ่ะ เมื่อกี้หนูใช่ไหมก็ต้องไปต่อไปนะแต่หนูอาจารย์หนูก็เลยเลือก
สรุปคะแนนนะคะแอร์ได้3พี่ตันได้1นะคะเพราะว่าข้อหนึ่งก็คือแอร์โกงไปเนาะเราก็เลยโมฆะนะคะ สรุปน้องแอร์เป็นคนชนะนะคะเย้ เอากินเลยค่ะ เป็นยังไงคะสำหรับเกมครั้งนี้ของเรา เป็นยังไงสนุกไหม
ดีอยู่
แล้วมันเค็มมากไหม น้ำปลาที่ใส่มันเค็มมากไหม
เค็มน้ำปลาไม่เค็ม
เค็มมากใช่ไหมน้ำปลา แต่มีอันนึงที่กินได้ก็คือข้าวโพดใช่ไหมที่ว่าใส่น้ำตาล
ข้าวโพด ถ้าแม่เอาข้าวโพดใส่ปลาร้าเอ้ยเกลือแบบเนี้ย
บ้า แม่ใส่เยอะนะใส่ตรงสองช้อนเลยนะน้ำตาลน่ะ
เออ มันก็หวานดิ
แต่ว่าพี่ตาลยังกินได้อ่ะ เนาะ อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะเราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปสนุกๆ
อร่อยอร่อย
ตัวชอบ
ของเรานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe
ซาลิหัว
ตรงนี้ให้พวกเราด้วยนะคะไปละค่ะบ๊ายบาย กินกันเลยค่ะ
อร่อยเลย
ของที่เหลือกินกันเลยค่ะ